ใครที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ ขอให้ดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ เรื่อง Thailand Pass QR Code สำคัญมากที่สุดนะครับ ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เดินทางกลับประเทศไทยไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้บินกลับนะ เรื่องมันมีอยู่ว่าผมเนี่ยทำ Thailand Pass ไปทั้งหมด 4 รอบ 3 หรือ 4 รอบเนี่ยแหละ แล้วมันก็ไม่ผ่าน ไม่ได้ QR Code แล้วก็ทำการจ่ายเงินให้โรงแรมมาด้วยนะ แต่มันก็ไม่ผ่าน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อนผมอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ทำด้วยกันก็ไม่ผ่าน แต่ด้วยความชะล่าใจครับ ปีที่แล้วเนี่ย เดือนธันวาคมเนี่ย ผมบินกลับจากนิวยอร์กไปไทย ก็ใช้ Thailand Pass เหมือนกัน แต่ว่าผมมี QR Code มันง่ายมากตอนนั้น แต่ว่าก็ยังไม่ได้จ่ายเงินให้โรงแรมนะ ก็ไปถึงที่สนามบินที่ไทยเนี่ยเขาก็มีโรงแรมให้เต็มมากเป็นเลือกเป็นเซลล์เดินเข้ามาเลยบอกว่าเอ้ยคุณจ่ายเท่านี้คุณจ่ายเท่านี้มีรถไปส่งแล้วก็มี Test and Go ให้เลย เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะง่ายแบบนั้น เพราะรอบที่แล้วที่เราไปเดือนธันวาเนี่ยก็หลายคนก็ไม่มี QR code เหมือนกัน บางคนมี QR code แต่สแกนก็ไม่เจอเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยสงสัยระบบมันคง error ก็ไม่เป็นไรเราลงทะเบียนไปแล้ว เดี๋ยวไปถึงตม.ไทยเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันหน้างาน แต่ปัญหาคือตอนนี้ผมอยู่นิวยอร์กผมบินไปที่ ไทย บินไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้นเครื่องเลยเขาบอกว่าไหนขอดู QR code ดิบอกไม่มี I ไม่มีแต่ว่ารอบที่แล้ว I เข้าได้นะเขาบอกไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ แล้วก็มีอีกหลายคนเป็น10คนที่ติดอยู่ที่นี่เหมือนผม คือขึ้นเครื่องไม่ได้นะครับ สุดท้ายไปจบด้วยการให้เซลล์ที่ โรงแรมที่ประเทศไทยนะครับ ช่วยทำให้ก็เสียเงินทั้งหมด 4,900 บาท ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ทำแล้วมันไม่ได้ QR code จริงๆเนี่ยแนะนำให้เซลล์ที่ติดต่อเซลล์ที่ประเทศไทยที่ทำพวกโรงแรมนะครับเขาจะทำได้เร็วมากวันเดียวเสร็จเลยนะครับ ก็จะบินกลับไทยได้ ตอนนี้ผมก็กำลังจะบินกลับไทยแล้ว ก็จริงๆแล้วเรื่องของ Thailand Pass เข้าใจว่ามันคงไม่ยาก แต่มันอาจจะยากของบางคนแล้วแต่บางคนที่อาจจะยาก ก็ยินดีนะครับ ไม่ได้เป็นความผิดของใคร ถือว่าเป็นความผิดพลาดของตัวผมเองด้วย แล้วก็เรายินดีถ้าเกิดว่าการทำให้มันยากแบบนี้ มันจะช่วยลดผู้ติดเชื้อโควิดลงได้นะครับ ก็ มาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่สุดละ ตื่นเต้นกว่าสัมภาษณ์วีซ่ากว่าทุกอย่างเลย
ในที่สุด
หลังจากที่ผมเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความประทับใจมากนะครับ ในเรื่องของการคัดกรองผู้ป่วยโควิดนะครับ แล้วก็เรื่องของความเคร่งครัดนะครับ ตอนนี้ดีมากเลยที่ประเทศไทยนะครับ